อันนี้จะทำอะไรคะ อันนี้จะทำอะไรคะ นี่ทำอะไรคะ
ย้ายครับ ย้ายอ้อยด่างครับ
ย้ายอ้อยด่างค่ะพี่น้อง
ปรับสภาพดินให้มันดี
อันนี้กำลังใส่ อุ้ย ขี้หนู รองก้นหลุมค่ะ รองก้นหลุม มันบ่ใหญ่ค่ะพี่น้อง มันบ่ใหญ่ มันอยู่ระหว่างกลางร่องนะคะ มันก็เลยบ่ใหญ่
มาเลยครับ ย้ายบ้านใหม่ครับ
เอาติดๆ กันแบบนี้เลยเหรอ
นี่แหละ เพราะว่ามันเหง้าเดียวกัน
เตี้ย ท่อนเดียวใช่ไหมน่ะ
หรือจะแยก
แยกก็ดีนะ เอาออกต้นหนึ่ง มันเยอะเกินนะ
เนี่ยหน่อมันออก
เออ หน่อมันออกแล้วก็เอาไว้ตรงนั้นแหละ แต่อันเนี้ยแยกออกไปต้นหนึ่ง
นี่มันท่อนเดียวกัน
หักออก นี่พี่น้องคือสามารถแยกได้นะคะ สามารถแยกได้ ถ้าเบิ่งแล้วว่ามันสิเบียดกันเกินไป แยกหน่อได้นะคะ แยกหน่อได้ไปพร้อมรากนะคะ พอแยกหน่อแล้วน้ำนะคะ พี่น้อง น้ำหลักๆ คือน้ำ หดน้ำนะคะ เมื่อคืนนี้ฝนตก อันนี้ฝนตก เปียก มันบ่อยู่ใกล้น้ำค่ะ มันเลยบ่ใหญ่ ทีนี้เราเลยย้ายมาไว้ใกล้ๆ สายน้ำ เวลาปล่อยน้ำก็จะได้โดนอ้อยไปพร้อมนะคะ เพราะว่าบางเทื่อปล่อยกะบ่ได้ลงมาเบิ่ง เอาตรงไหนอีกคะ พอแยกเสร็จ
แยกไว้หลายๆ โซน
ใช่ อันนี้ก็อ้อยด่างค่ะ ติดแล้วเด้อค่ะพี่น้องเนี่ย ติดแล้ว อันนี้ด่างสิงคโปร์ หาฟางคลุมหน้าจักหน่อย ปลูกซุอย่างค่ะ มารุมมาตุ้มใส่กันไว้นี่ละค่ะ พี่น้องค่ะ นี่ก็หม่อนค่ะ มัลเบอร์รี่ อันนี้อันฝรั่งขี้นกค่ะ นี่ อันนี้กับมัลเบอร์รี่คือกัน น้ำมันจะไหลลงมานี่ค่ะ พี่น้อง น้ำมันจะไหลลงผ่านมานี่ มันก็เลยเป็นฮอยดิน อันที่มันแตกตาออกด้านข้างนะคะ พี่น้องเนี่ย อันเนี้ยมันแตกตาออกด้านข้างนะ คืออันนั่นแหละ ติดแล้วเนี่ย ติดไปแล้วค่ะ ติดไปแล้วนะคะ หลักๆคือน้ำค่ะ พี่น้อง น้ำสำคัญมาก
เอาด่างไว้ข้างด่าง
ได้ อันนี้เป็นด่างมาเล นี่เป็นด่างมาเล อันนี้เป็นด่างสิงคโปร์นะคะ พี่น้อง ด่างมาเลกับด่างสิงคโปร์ ลองปลูกเบิ้งค่ะ ลองปลูกเรียนรู้ค่ะ ไม่ได้ปลูกหลาย ปลูกอันละกอสองกอไป มันงามค่ะ หลายอัน ลำมันสวย อันนี้มันจะเป็นลำขาวม่วง เนี่ย อันนี้ขาวม่วง อันนี้ก็จะเป็นขาวเขียวเนาะ ขาวเขียว ขาวชมพูที่ให้พี่น้องเบิ้ง ขาวเขียวค่ะ แต่ถ้าเป็นเบลลี่พุดด้าจะเขียวชมพูประมาณนี้แหละค่ะพี่น้อง นี่มันเบอรี่ค่ะ หรือว่าหม่อนนะคะ เก็บกินได้ค่ะพี่น้อง เก็บกินได้ เพิ่งปลูกปีที่แล้วอะค่ะเนี่ย งามไวค่ะ โอ้ย ส้ม มาได้เที่ย มันได้สุกเที่ยค่ะ เรียบร้อยไหม โอเค